ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่กับเกม brawlstars และแน่นอนว่าวันนี้ผมจะมาเล่นโปโค่นั่นเองนะ Playlist เหมือนเดิม ผมขึ้น 1,000 ถ้วยได้แล้วนะ ขึ้นง่ายจนน่าสมเพชเลย <laughs> นี่มันเกมอะไรเนี่ย <laughs> โอ้บทจะขึ้นง่ายมันก็ขึ้นง่ายเกิน แบบแค่เดินเล่นก็ได้ถ้วยแล้ว <laughs> โอ้ แบบถ้ามีว่าเวลาว่างหน่อยเนี่ยโอ้โฮผมว่ายังไงก็เก็บได้แน่นอนนะ เออ เอาดิเรียบร้อยครับ แตกไปดิ ก็มาดิ เอ็งจะไปไหนครับ หือ อุ๊ยติดสตัน ชิปชิปชิปโอ้เกือบตายโอ๊ย เกือบไปหวันแล้วเรา เอาละ ปาบปาบปาบอื้อฮือ สวยงาม มาดิมาดิ มาดิมาดิมาดิโอ้โฮ 1-1เอาผมไม่ลงนะบอกเลยเออ สายฟ้าอย่างเยอะ อ้าวเรียบร้อยครับ หลุด1ตัวหาย1ตัวเลย โอ้โฮ สวยงามครับ อุ๊ย โอ้โฮ แม่นจัดๆเลยทีมผม อ้าวเอ็งมาทำไม เรียบร้อยครับจบเกม ไปต่อครับคุณผู้ชม บอกเลยว่ายาวๆสัก 2-3 เกม อะมา เอาละครับเจอกับศัตรูเรียบร้อยครับทีมของเรานะครับเป็นทีมของเราที่เก็บไปได้แล้วจังหวะนี้ว่ายังไงว่ายังไงยิงไปยิงไปเกือบตายเหมือนกันโอ้โฮฮิวให้เพื่อนหน่อยโอ้โฮแล้วจังหวะนี้ว่าไงเรียบร้อยครับเป็นผมนะครับที่เก็บไปได้แล้วจังหวะนี้ว่ายังไงยังต่อเฮ้ยๆติดๆค้างๆๆเรียบร้อย โอ้ กระตุกเกิน อุ๊ยเกือบตายอุ๊ยอุ๊ย เกือบไปรองรับ damage เขาเสียแล้วเพื่อนทีมเพื่อนผม เรียบร้อยครับโอ้โฮเปิดนัวใส่นัวทุกคนเลยว่ะ หมอนี่มันเอาจัดเลย นี่ไง อ๋อ เพื่อนเรานิ่งเลย ไม่น่ารอด <laughs> ไม่น่ารอด แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจัดการให้ ก็มาดิครับ 2-1 ไม่ถือว่ารุมนะครับ กดทำให้ตายไป1ที แล้วจังหวะนี้ว่าไง เรียบร้อยครับ เป็นผมนะครับที่เก็บไปได้ แล้วจังหวะนี้มา ต่อ เอาแบตจะหมด เอาชิบหาย เรียบร้อยครับ เป็นผมนะครับที่เก็บไปได้ แล้วจังหวะนี้ว่าไง นี่ไง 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 3ตัวก็ไม่ถือว่ารุมเท่าไหร่ <laughs> ดูสายฟ้ากูซะก่อน <laughs> บ่มีผู้ใดสู้ได้ดอก <laughs> ห้าวจะจัดเลยช่วงนี้ อ่ะ อีก1เกมครับ เกมที่3ครับ เกมนี้ จับมากับเอสกาแล้วก็ เชลลี่นั่นเองนะ ตัวตึง แล้วจังหวะนี้ครับ โอ้โห เชลลี่นะครับที่เก็บไปได้นะ เก็บมอติสไปแล้ว แล้วจังหวะนี้ โอ้โห โดนลุม เกือบตายนะ โดนหลอย โดนหลอย เกือบตายนะเพื่อนเรา นี่ไง โอ้โห เจ็บเจ็บ โอ้โห ใส่ยับยับ นี่ไง นี่ไง จะตายแล้ว เรียบร้อย แล้วโดดไปแล้วครับ เอ็ดการ์จังหวะนี้ กดทำให้ตายไป1ทีแล้วว่ายังไง เอาเรียบร้อยแตก <laughs> กูปวดหัวว่ะ <laughs> ไอ้เหี้ย โอ้ my god เอาละ โอ้โห โดดไปอีกแล้วครับจังหวะนี้ เรียบร้อยทีมของเราเก็บได้อยู่นะ โอ้ เชลลี่นี่ตึงอยู่นะ ส่วนเอ็ดการ์นี่ไม่ไหวว่ะ <laughs> มึงตายเอาตายเอา เรียบร้อย เรียบร้อย ฟรีจัด โอ้โห เชลลี่ยังเก็บอีก1ครับ แล้วจังหวะนี้เดินมาอย่างนี้ก็เสร็จผมสิครับ โอ้โห แล้วสายฟ้าโคตรเยอะ คุณผู้ชม <laughs> เรียกได้เลยว่าหน้าไหนก็ได้ มึงโผล่มาเลย กูใส่ได้หมดแหละ นี่ไง2ที ไปหวัน <laughs> โคตรตึงไอ้เหี้ย มาดิ อะไร มึงอะไร เลือดไม่มี มึงซ่ากับกูเหรอ <laughs> โอ้โห เรียบร้อย แตกอีก1 ฮิวให้เพื่อนครับ นี่ไง เอาเรียบร้อยครับ เอามา ว่าไง ว่าไงวัยรุ่น เองจะไปไหน ตอดไป แล้วตอดไปอีก เอาแตก เอาแตกหมด <laughs> ชนะว่ะ โคตรชิล ชิลจัดเลย